ที่ไหนดีเหรอคะอ๋อ
มีไหม
มีไหมโตเกียวไม่ใกล้
โตเกียววันโตเกียววัน
<laughs> ว่ายได้เหรอว่าย
<laughs> แต่ไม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 ่
ไม่ได้ <laughs> ไปไหว้ที่โอไดบะได้ไหมไม่ได้
ไม่ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โดนเรือแบบทับลอย
ไม่ได้
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ I Love Japanese ค่ะ
I love Japanese ค่ะ วันนี้นะคะ
พี่หมาย
ใช่
ใครนะคะ
ใคร
ไม่เคยเจอ
ไม่เคยเจอนะคะ วันนี้เรามีสมาชิกใหม่มานะคะ
เออ
น้องอะไรคะ
ชื่อมุกค่ะ
อ๋อม
น้องมุก
ุกน่ารักมา
<laughs> ไม
กหน้า
่
หน้าเล็ก
เล็กๆอ่า
<laughs> มาอยู่ข้างกับเราสองคนไงกลบหมด
ไม่
<laughs> จุย
นะคะ เราต้องอยู่ข้างหลังๆอะไรอย่าง
ใช่ไหม
ไม่
งี้
ใช่
ค่ะ แนะนำตัวนิดนึงได้ไหมคะ น้องมุกมาตอนนี้มาทำอะไรที่ญี่ปุ่นคะ
อืม
ค่ะก็สวัสดีค่ะชื่อมุกนะคะก็มาเรียนอยู่ที่ญี่ปุ่นได้ประมาณ1ปีแล้วแล้วก็พอเรียนจบปุ๊บก็เข้าทำงานต่อที่ญี่ปุ่นเลยค่ะตอนนี้ก็ยังอยู่
อืม
อืม
ที่ญี่ปุ่นต่อกำหนดการประมาณ2ปี
ใช่
อ
โอ้นะคะ
ื
ก็แบบว่าน้องมุกก็จะมาช่วยเราสอนภาษาญี่ปุ่นด้วย
ม
ค่ะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
อืม อ๋อเอ
ค่ะเย้ ค่ะ แล้ววันนี้น้องมุกจะมาสอนคำว่าอะไรคะ จะมาพูดถึงเรื่องอะไรกัน
เรื่องเกี่ยวกับนัตสึ
夏
อ๋อนัตสึ
อืม
อืมหน้าร้อน
ใช่นัตสึคือหน้า
หน้าร้อน
อืมหน้า
ร้อน
นะคะฤดูร้อน
ร้อน
ภาษาญี่ปุ่นจะพูดว่า
อืม 夏
นัตสึ
อืม
อืม
นะคะ
ใช่ก็คือหน้าร้อนของญี่ปุ่นคนญี่ปุ่นเขาจะทำอะไรกันบ้างค่ะ
อืมค่ะไปงานเทศกาลแล้วก็
อื ม
ดูดอกไม้ไฟ
อืม
ไปทะเล
อืม
ไปทะเล
ใช
ส่วนให่ญ่หลักๆ3อย่าง แต่คนไทยไปทั้งปีใช่ไหม
อืมใช่ อืม
<laughs> เมื่อกี้ที่คาซึมิจังบอก3 อย่างใช่ไหมที่คนญี่ปุ่นชอบทำอะไรนะ
อืม ใช่
อย่างแรกอะไรนะ
อย่างแรกไปงานเทศกาลภาษาญี่ปุ่นพูดว่า
อืม ใช่ お祭りに行く
นะคะ
อืม
งานเทศกาลจะพูดว่าโอมาซึรินะคะถ้าไปงานเทศกาลก็จะพูดว่า
อืม お祭りに行く
ช้าๆชัดๆ
ค่ะお祭りに行く
โอมาซึรินิอิกุ
ก็ต่อไป
อืม
ที่เราไปดูดอกไม้ไฟภาษาญี่ปุ่นพูดว่า
อืม花火を見る
ฮานาบิโอมิรุ
ใช
นะคะฮานาบิดอกไม้ไฟมิรุ
่ ใช
ดู
ดูใช่ไหม
่
ไปดูดอกไม้ไฟ
ดู
ไปดูดอกไม้ไฟแต่เราอยากเล่นเองไงอยากเล่นเองอย่าง
อ๋
ถ้า
เงี้ย
ออืม
อยากเล่นบ้างเล่นดอกไม้ไฟพูดว่า
花火をするแต่ไม่ค่อยพูด花火をする花火やろう
อ๋อยารุนะคะ
อ๋อพูดอืม やるใช่
ก็คือเหมือนกันแต่ว่าถ้าเกิดพูดเป็นธรรมชาติเนาะก็จะ
อืม
ก็จะ
ใช้
เล่นกันไหมอย่างเงี้ยไปเล่นดอกไม้
อืมใช่ใช
ยาโร่
ไฟกันไหมอะไรอย่างเงี้ย
่
ใช้ฮานาบิยาโร่อะไรเงี้ย
อืมใช่ใช
ใช่อาซาบุไม่ได้ใช่ไหม
่ อืม ไม่ได้ใช้ค่ะ <laughs> 花火遊ぼうไม่พูดเลยใช่
ไม่นะคะคือถ้า ไม่พูดนะคะ ก็คือถ้าแปลตรงตัวแบบภาษาไทยไม่ได้ เราจะพูดว่าไปทำ
อืม
ภา
<laughs>
ไปทำ
ษาไทยอาจจะดูแปลกๆแทน
ใช่ใช่
ใช่อาจจะดูแปลกๆเราไปทำดอกไม้ไฟกัน
ผลิตทำอะไรหรือเปล่า
ใช่ไหมอาจจะแบบคือคนไทยอาจจะนึกว่าเฮ้ยเราไปประดิษฐ์ดอกไม้ไฟหรือเปล่าแต่ไม่ใช่นะคะคือภาษาญี่ปุ่นคือเหมือนไปเล่นดอกไม้ไฟก็คือไปทำดอกไม้ไฟนะคะ
อืมอืม อืม
ต่อมาอย่างที่สาม
แล้วก็ อืมค่ะทะเล
ไปทะเล
ทะเล
ใช่
海に行く
อืม
อูมินิอิกุ
行く
อุมิ
ชอบทะเล
ใช่ชอบ
อยากไป
เออ
ทะเล
มาก
ชอบเหรอคะชอบทะเล
อืม
ชอบ
ชอบทะเลไหม
ชอบทะเลชอบว่ายน้ำ
ชอบว่ายน้ำถ้าทะเลที่ใกล้ๆ
ค่ะ
โตเกียวที่ไหนดีคะ
ที่ไหนดีเหรอคะอ๋อ
มีไหม
มีไหมโตเกียวไม่ใกล้
โตเกียววันโตเกียววัน <laughs> แต่ไม่ไม่
<laughs> ว่ายได้เหรอว่าย
ไม่ได้
ไม่ไม่
<laughs> ไปว่ายที่โอไดบะได้ไหมไม่ได้
ไม่ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โดนเรือแบบทับลอย
ไม่ได้
เออเพราะฉะนั้นคนญี่ปุ่นก็จะไปแถบไหนกันคะถ้าไปทะเล
อืมค่ะ ชิบะเกนจังหวัดชิบะคานากาวะชิซุโอกะอืมืค่ะ
อืม อ มนะคะก็มีทะเลเหมือนกันญี่ปุ่นก็มีทะเลเหมือนกันนะ
อืมว่างั้นค่ะ
ค่ะก็ไม่ค่อยได้ไปเท่าไหร่อ่ะมุกไปบ่อย
อืม
ยังยังเลยค่ะไปโอไดบะ
ปะ ยังไม่เคยไป
โอ้ได้ปะเฉย
<laughs> โอไดบะแค่โอไดบะ
โอเดบะก็เป็นทะเลแต่ว่ายไม่ได้นะคะจะมี
ทะเล
ๆใช่
พวกเรือสินค้าเต็มไปหมดนะคะก็อาจจะอันตรายนิดนึงนะแบบน้ำลึกทะเลน้ำลึกนะคะ
<laughs> อืม อืม
ค่ะทีนี้เราก็รู้ว่าหน้าร้อนที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาเล่นอะไรกันบ้างปีนี้จะไปไหนคะปีนี้ทำอะไร
ปีนี้คิดว่าจะไปดูดอกไม้ไฟอีก
อืม อ๋อชอบดอกไม้ไฟใช่ไหมอ๋อปีที่แล้วกี่ครั้งคะ
ใช่ ชอบมากสวย ใช่ ที่แล้วไปมาห้าครั้ง
จริงเหรอสุดยอดเล
โอ้ ปี สุด
ไปทุกอาทิตย์
ย
ยอด
ไปทุกอาทิตย์
ไปทุกอาทิตย์ว่า
อ๋อ
เลยไม่
สุด
โอ้
ชื่อ
ยอด
สุดยอดแต่มันสวยจริงๆปีที่เราไปแค่ครั้งเดียวเองอะ
อ่า อ่าใช่ใช่ อืม
คาซึมิจังวะ
ไม่ ไม่
ไม่ไปไหน
ไม่ไป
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 คนญี่ปุ่นไม่ไป
ไม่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 คาซึมิไม่ไปค่ะใช่
อ๋อคาซึมิไม่ไป
ไม่ไป
จริงๆแล้วอยากไปค่ะแต่ไม่มีเวลาค่ะใช่ทำงาน
อ๋องานยุ่ง อืม
ค่ะ น่าเสียดายมาก
อืม
อืม
เนาะ
ใช่
ปีนี้ไปกัน
ปีนี้ไปอยากไปค่ะใส่ชุดยูคาตะ
ใช่
ใส่ชุดยูคาตะนะ
อืม
ด้วยเออใช่
คะก็ หน้าร้อนที่ญี่ปุ่นส่วนใหญ่เขาจะใส่ชุดยูคาตะกันนะคะ
อืม
อืม
ก็อย่างนี้นะคะก็เราก็นี่นะคะ
ใช่ เนี่ย
โอเค
ค่ะเวลาก็แล้วก็หมดแล้วนะคะ
ค่ะพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะแล้วก็อย่าลืม subscribe ที่ช่อง I Love Japanese
I love Japanese
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรนะคะก็มาตั้งกระทู้โพสต์ถามได้ที่เว็บ
อืม worldwideweb.ilovejapanese.org นะคะ
ค่ะพบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ได้มาเรียนเมื่อได้มาลองแล้วเราเข้าใจ พบเพื่อนดีๆพบเพื่อนใหม่ๆให้ได้เรียนรู้ เธอคนในอีกโลกหนึ่งให้เราได้มองข้ามไป อยู่ใน ก็ไม่หวั่นเพราะเรามีกัน I love Japan.